Drgreen อินเดียแท้แก้ปัญหาไฟตก เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ Servokon สิบ เค อินเดียแท้แก้ปัญหาไฟตกได้จริงนะคะ ไม่ว่าบ้านคุณเนี่ยจะเดินสายไกลลากสายไกลนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เครื่องแก้ปัญหาไฟตก Drgreen ได้ เพราะว่าอะไรคะหม้อแปลงขดลวดเต็ม วัตต์เต็ม แอมป์เต็มแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ สินค้าเราเนี่ยจะมีมาตรฐานรองรับด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ซี อี นะคะ หรือว่าจะเป็นมาตรฐานอะไรคะ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะคะ เดี๋ยวจะวงให้ดูก่อนนะคะว่า นี่ค่ะจะให้ดูนะคะว่านี่ก็คือจะเป็นมาตรฐานนะคะที่มีนะคะ ก็คือจะเป็นมาตรฐาน ซี อี ที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็จะมีมาตรฐานอะไรคะ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นี่เลย ต้องวงให้เห็นนะคะ แล้วก็จะมีมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นมาตรฐานโลกนะคะ อินเดียแท้แน่นอนค่ะ เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ รุ่น Servo สิบ เค Drgreen นะคะทุกคน การกำลังจ่ายไฟเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะ สี่สิบห้า แอมป์หรือว่าเป็นการรองรับอุปกรณ์ไฟฟ้า หรือการรองรับโหลดเนี่ย สี่สิบห้า แอมป์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับไฟตกเนี่ยได้ต่ำที่สุดนะคะ ก็คือได้ถึงเท่าไหร่คะทุกคนค่ะ ได้ถึง หกสิบ โวลต์เลยนะคะ ก็คือต่ำสุดๆ ต่ำมากๆ แล้วก็รองรับไฟเกินได้ถึง สามร้อย โวลต์ ปรับไฟอัตโนมัตินะคะ มีหน้าจอหนึ่งหน้าจอเหมือนเดิมนะคะ คือแสดงสถานะทั้งไฟเข้าและไฟออกนะคะ จะมีในเรื่องการแบบใช้งานนะคะ เป็นรีเลย์นะคะ ในเรื่องการปรับไฟเพิ่มไฟ แล้วก็สามารถที่จะถนอมหรือว่ายืดอายุการใช้งานนะคะ ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไม่ค่อยเสียไม่ค่อยพังค่ะ เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ Servo สิบ เค อินเดียแท้ แก้ไฟตก Drgreen เนี่ยทำงานนะคะเร็วนะคะ ปรับไฟไว ปรับไฟเร็ว เหมาะสำหรับการใช้กับปั๊มน้ำ มอเตอร์ แอร์ทีวี ตู้เย็น ตู้แช่ หม้อหุงข้าวต่างๆนะคะ ที่ลูกค้าต้องการใช้เนี่ยเหมาะมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย Drgreen นะคะ มีประสบการณ์นะคะ ในเรื่องแก้ปัญหาไฟตกเนี่ยมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ และตัวเครื่องนะคะก็คือสามารถที่จะตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิสูงนะคะ แล้วก็มีการอะไรคะตัดนะคะ การทำงานเมื่อไฟที่แบบตกต่ำเกิน หรือว่าไฟมาสูงเกินนะคะ ก็คือจะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนนะคะ ถ้าต่ำเกินเนี่ยก็คือจะเป็น low แอล โอ นะคะ ถ้าสูงเกินก็ high นะคะ ไม่ได้ทักทายนะคะ แต่ว่าเป็น เอช ไอ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีการรับประกันให้ หนึ่ง ปีทุกคน ขนาดตัวเครื่องนะคะ สี่สิบห้า เอ้ย โทษค่ะ สี่สิบสามจุดห้า คูณ สามสิบแปดจุดห้า นะคะ คูณ ยี่สิบห้าจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็น้ำหนัก ยี่สิบเก้า กิโลค่ะ ค่ะ แล้วก็เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ นี่ก็คือเป็นการรีวิวนะคะ ที่ลูกค้าไปใช้งานจริงนะคะนี่ก็ไปใช้คุมในบ้านนะคะ คุมทั้งบ้านเลยนะคะ คุมอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านนะคะ นี่จ้า แล้วก็เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ช่วยยืดอายุการใช้งานให้ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยคือยาวนานขึ้น อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทำไมคะ ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้หรือว่าทำงานได้ แม้ขณะนั้นก็คือไฟตกนะคะ หรือว่าให้ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานได้ก็คือสามารถที่จะทำงานได้เต็มที่ก็เพราะว่าเราดึงไฟนะคะ แล้วก็ปรับไฟจ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็เครื่องเนี่ยจะไม่ค่อยรวนไม่ค่อยเสียไม่ค่อยพัง แต่ถ้าใช้กับแอร์ในแอร์ก็เย็นฉ่ำเย็นสบายแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะ ในเรื่องการแพ็คเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็น servo ใช่ไหมคะ ก็คือกล่องก็แข็งแรงแพ็คอย่างดีมีโฟมหนากันกระแทกอย่างดีนะคะ มีวัสดุกันชื้นมีใบรับประกันนะคะ ทุกคนค่ะและที่สำคัญนะคะ ขนาดรวมกล่องเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสองคูณห้าสิบห้าคูณสี่สิบเซนนะคะ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ สามสิบห้ากิโลนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะสำหรับใครเนี่ยที่แบบว่าเฮ้ยติดตั้งยังไงต่อยังไงต่อยากหรือเปล่า อันนี้ไม่ยากนะคะ มีแผนภาพการเชื่อมต่อการติดตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสายลายสาย neutral ต่อสายดินเนี่ยเราก็มีให้เห็นเลยนะคะ หรือว่าเป็นการต่อไปใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าก็มีค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังจะมีอะไรคะทุกคนค่ะมีอ่าไบเบเกอร์นะคะที่เป็น stabili อ่า stabilizer แล้วก็บายพาสในตัวด้วยนะคะ ถือว่าดีมากเลยค่ะ ค่ะนี่นะที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมีทั้ง stabilizer นะคะที่เป็นเบเกอร์เนี่ยวงเลย stabilizer ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ยกขึ้นเมื่อที่เราต้องการใช้งานเครื่องนะคะ แต่บายพาสเนี่ยเราเอาไว้ใช้เมื่อเวลาที่เราต้องการต่อตรงนะคะ ในกรณีที่เราไม่ต้องการใช้ไฟให้ผ่านเครื่องนะคะ ก็สามารถที่จะยกขึ้นได้เลยนะคะ สบายๆง่ายๆเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ Drgreen เนี่ยก็คือจะเป็น servo สิบ เค อินเดียแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ สามารถที่จะสั่งก่อนบ่ายสามเนี่ยก็คือสามารถที่จะส่งในวันนั้นเลยนะคะ ส่งด่วนส่งไวนะคะ สต็อกมีในกรุงเทพนะคะ แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาถ้าสมมติว่าลูกค้าบอกว่ารีบใช้มากเวลานี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้บอกได้เลยนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาคุยกันได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด สอง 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 เก้า หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น ได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นมาตรฐานที่รองรับนะคะ ที่ได้พูดมาตอนข้างต้นว่ามีมาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี อี อันนี้ก็มีมาตรฐานรองรับด้วยนะคะ เป็นเอกสารมาตรฐานอ้างอิงทุกคนนี่เลยจ้า อ่ะโอเค แล้วก็จะมีมาตรฐานนะคะ เอกสารอ้างอิงก็คือมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า นะคะ ที่บอกไปเมื่อข้างต้นเลย นี่ค่ะจะเป็นมาตรฐานอ้างอิงนะคะ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง สองพันสิบห้า ด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจสินค้าหรือว่าอยากจะปรึกษาสอบถามพูดคุยเนี่ย ก็สามารถที่จะทักไลน์หรือโทรมาได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งมากค่ะ คือสต็อกแน่นทุกตัวนะคะ แล้วก็มีการรับประกันหนึ่งปีนะคะ